สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับปายวาซ่านอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้เลยมาการรถคอกอีกแล้วนะ เราขายรถคอกก็ต้องเจอแต่รถคอกนะครับผมสำหรับคันนี้เลยเชฟนานๆทีจะมีเข้ามา บอกเลยว่ามีดีหลายอย่างมากๆเลยนะจ๊ะแต่ยังไม่ขออนุญาตโซนาสรรพคุณเลย บอกเลยว่าช่วงนี้นะใครที่วิ่งเงาะทุเรียนอยู่อยากได้ราคารถคอกราคาไม่แรงมากก็อยากจะแนะนำเป็นคันนี้เลยรอจับฟังโปรโมชั่นแล้วก็โปรเด็ดๆคันนี้ได้เลยนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่ามีอะไรเด็ดหลายเด็ดแน่นอนนะสำหรับเจ้าเชฟคันนี้บอกเลยใครมองหารถคอกเบาๆอย่าพลาดจ้ะ อ่ะ ไม่อยากจะขายก็ต้องขายจริงๆอ่ะสำหรับคันนี้นะได้เป็น Chevrolet เนาะตัวนี้เขาเรียกว่าตาหวานไหมตากล้อง ไม่ใช่ตาหวานใช่ไหมอ่ะตัวนี้เพราะว่าเสียไปไม่ค่อยสันทัดเรื่องเชฟเท่าไหร่นะอ่ะเป็นว่าตัวนี้เป็น Chevrolet ตัวปี 2012 นั้นตัวนี้รถปี 56 นะจ๊ะเป็นรถปี 56 ไปเลยนะถ้าเกิดใครเล่นแบรนด์เชฟแบรนด์อะไรก็สามารถเม้นเข้ามาได้นะว่าเป็นตัวไหนเนาะเพราะว่าเซลล์ก็อาจจะไม่สันทัดเรื่องเชฟเรื่องนี้หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูก่อนเลยกันตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะเป็นหลอดไฟสีเหลืองนะครับผมนะแล้วตัวนี้กระจังหน้าก็เป็นแบบตัดแบบโครเมียมและกระจก รวงผึ้งนะจ๊ะแล้วตัวนี้เป็นแบรนด์เชฟเลยนะจ๊ะครับผมนะเป็นนี้เป็นตัว standard เป็นตัวเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะเป็นหัวเดี่ยวนะ แล้วก็บอกว่าคันนี้นะยางคู่หน้านี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยยางคู่หน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด4เส้นนะจ๊ะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นยางปี2000เท่าไหร่เดี๋ยวดูให้เลยตัวนี้เป็นยางปี2021ไปเลยจ้ะยางปลายปี 2021 นะบอกเลยว่ายังไม่เก่าดอกยางยังลึกอยู่นะทุกคนบอกเลยว่าใช้ได้อีกประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆใช้ไปเลยทุกคนบอกเลยว่าราคานี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมตัวนี้เป็นตัวโคโลราโดเนาะ Chevrolet Colorado นะจ๊ะเราเปลี่ยนยางให้มันหมด4เส้นเลยยางปีเดียวกันพศเดียวกันทุกคนไม่ต้องห่วง ตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่อง 2.5 Duramax 2.5 Duramax ตัวดีเซลระบุไว้เลยนะไม่ต้องห่วง 2.5 Duramax ดีเซลเชฟวี่นะจ๊ะ โคโลราโดนะครับผมนะบอกเลยว่าใครมองหารถกระบะรถคอกราคาไม่แรงคันนี้บอกเลยว่า ราคาเบามากทุกคนตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดอยากใส่คอกนั้นเดี๋ยวใส่คอกให้มันต้องใส่คอกอยู่แล้วจ้ะเดี๋ยวพามาดูราคาเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมราคาขออนุญาตพาดูด้านในก่อนละด้านในคือสะอาดเอี่ยมมากๆเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่ารุ่นนี้เหมือนน้องๆ isuzu เลยก็ว่าเนาะภายในก็คือคล้ายๆ isuzu เลยก็ว่าได้นะจ๊ะใครที่เป็นชอบสายเชสาย isuzu อยู่ก็จะบอกว่าข้างในของเชฟนี่เหมือน isuzu เลยก็ว่าได้นะจ๊ะทุกคนนะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นหัวเดี่ยวเดี๋ยวจัดข้อให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวจัดข้อให้ด้วยแล้วคันนี้บอกเลยราคาน่าเซอร์ไพรส์มากๆจ้ะ ราคาคันนี้บอกเลยว่าน่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดไฟให้ดูบอกราคาตัดสดก็แล้วกันรีวิวมาทั้งคันละคันนี้บอกราคาตัดสด 238,000 บาท 238,000 บาทไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะได้เป็นคอกด้วย 238,000 บาทเลยคันนี้ได้เป็นคอกให้เรียบร้อยนะจ๊ะตอนนี้บอกว่าเอามาถ่ายเนี่ยยังไม่ได้ใส่คอกให้นะแต่พอเดี๋ยวถ่ายคอกให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะรีบไงรีบรีวิวกลัวลูกค้าจะจับจะจองไม่ทันนะเริ่มพูดกะแล้ว ต้อง reset ตัวเองใหม่ละ กลัวลูกค้าจะจับไม่ทันกลัวลูกค้าจะจับจองไม่ทันเอาง่ายๆ นะเอามาขายให้อย่างนี้เลย ให้ดูด้านในนะครับว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกแบตเตอรี่อันไหนมันเก่าอันไหนมันเสื่อมเราเปลี่ยนให้ลูกค้าหมดเลยเนาะให้ลูกค้ากลับไปใช้งานบอกเลยฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆเลยเม็ดอมเม็ดอายังเรียงเหมือนเดิมมันจะจากโรงงานบอกเลยว่าใครมองหารถ กระบะ ขนของราคาไม่แรงคันนี้ต้องเหมาะกับคันนี้เลยย้ำราคาหน่อยแล้วกันคันนี้ราคาตัดสด 238,000 บาท 238,000 บาทได้เป็นข้อเป็นยางธรรมดานะเป็นยางล้อกระทะธรรมดานะจ๊ะ บอกเลยราคานี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม 238,000 บาทลูกค้าเอาอีกแล้วลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อน อะไรต่างๆที่เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารหรือเป็นไฟแนนซ์หรือเป็นลิสซิ่งต่างๆเนาะผ่อนดีมันต้องเกิน6เดือนบอกเลยว่าเริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกเครดิตนะจ๊ะลูกค้าขอแค่ว่าลูกค้ามีประวัติการผ่อนเอาไปเลยขอแค่ลูกค้ามีประวัติผ่อนเอาไปเลยคันนี้ฟรีดาวน์ส่งแค่ 4,000 กว่าบาทได้เป็นรถคอกตอนเดียวด้วยได้เป็นรถคอกตอนเดียวนะทุกคนคันนี้บอกเลยว่าอย่าช้าตัดสดก็ถูก 238,000 บาทหรือว่าจะผ่อนเบาๆก็ 4,000 กว่าบาทไปเลยเริ่มต้นฟรีดาวน์ด้วยสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะอ่ะฝากไว้หน่อยแล้วก็สำหรับรถคอกราคาเบาๆราคาไม่แรงก็รีบมาจับจองในคลิปนี้นะรีบโทรมาเบอร์ใต้ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะใต้ลิงก์หรือว่าใต้คลิปนี้รีบโทรเข้ามาเห็นคลิปนี้ต้องรีบโทรเข้ามา 238,000 บาทบอกเลยว่าไปเร็วมาเร็วมาเร็วไปเร็ว รูปหูเลิกพูดผลอะไรบ้างก็ต้องขอเอาเป็นว่ามาเร็วไปเร็วก็ได้นะทุกคนนะคันนี้บอกเลยมาเร็วไปเร็วนะทุกคนถ้าเกิดเห็นคลิปนี้รีบโทรมาเลยนะครับผมเบอร์ทางล่างนะจ๊ะเอาเป็นว่าก่อนส่งท้ายนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Line Official Instagram ก็ขออนุญาตให้ลูกค้าติดตามทุกช่องทางเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ปาวาซ่านอาจจะพูดผิดพูดถูกพูดเร็วพูดไม่รู้เรื่องมากต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับข้อคันนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปขอตัวลาไปก่อนนะขอฝากเชียร์คนนี้ไว้ในดวงใจลูกค้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ